สวัสดีครับ สวัสดี ไม่ได้เจอกันนานครับ ก็อยู่กับผม War Thunder นะฮะ ต้อนรับเดือนมีนาเจ็ดวันที่ผ่านมาเนาะนะครับ ก็สาเหตุที่ไม่ได้อัดเลยในช่วงเจ็ดวันนะฮะ ก็เน็ต แล้วก็ปัญหาเรื่องหลายอย่างมากมายนะฮะ ก็คือคอมมันเริ่มไม่ไหวแล้วนะ คอมมันเริ่มไม่ได้เชื่อว่าคอมมันเรียกว่าโน้ตบุ๊กมันไม่ไหวแล้วนะโน้ตบุ๊กมันไม่ยอมเล่นอะไรเรื่อยๆแล้วให้เหมือนที่ผ่านมาแล้วนะครับทำให้การดำเนินการทำคลิปแต่ละคลิปก็ต้องคำนึงถึงคอมตลอดเวลาว่าอัดแล้วมันไหวไหมเล่นแล้วมันไหวไหมนะ กว่าจะยอมมาเปิดคลิปหรือมาไลฟ์เนี่ย ต้องมานั่งตีว่าทำยังไงให้โน้ตบุ๊กอายุยืน หรือโน้ตบุ๊กมันจะไม่ค้างก่อน หรือจะตับก่อนกระตุกก่อนหรือเกมบิดไปเลยเหมือนที่ผ่านมาเนาะเพราะว่ามันอายุก็ปาไปหกปีแล้วนะโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับนะวันนี้ก็เลยมาทำคลิปแบบที่หลายคนน่าจะเข้าใจในมุกของ War Thunder ในช่องผมนั่นคือช่วงขอคำแนะนำและดราม่าเล็กน้อย หรือที่ง่ายๆคือช่วงนั่งแลกเปลี่ยนพูดคุยทำเหมือนตอน Challenger เลยนะ นี่คือเหมือนคลิป Challenger ใครที่ไม่เคยดูก็กลับไปดูได้นะ คลิปของ Challenger นะครับ Challenger เอ็ม เค สอง กับ เอ็ม เค สาม ที่อยู่ข้างล่างนะฮะนะครับสองคันนี้เคยทำลงไปแล้วนะฮะช่วงขอคำแนะนำนะครับ จากตอนนั้นสือตอนนี้คือสองเดือนนะฮะสองเดือนนะครับที่เราไม่ได้พบปะกันนะครับ ที่เกี่ยวกับช่องแนะนำนะฮะซึ่งในคลิปของ Challenger เอ็ม เค สอง กับ เอ็ม เค สาม ก็มีคนทำให้แค่ในดิสนะ ในคอมเมนต์ไม่เคยมีนะครับ ไม่เป็นไร วันนี้ก็เลยกลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าคุณเห็นเกมกระตุกกระตุกเนี่ยก็คือ เอฟ พี เอส มันร่วงกาวนะฮะ ซึ่งนั่นนะฮะ มันคือปัญหาหลักที่ช่วงหลังไม่ค่อยลงเกมอะไร หรือทำคลิปอะไรหรือไลฟ์สดอะไรฮะ คือบางเกมมัน เอฟ พี เอส ตกหนักเป็นแบบนะ ตกหนักหรือถ้าแบบเหลือแค่หลักหน่วยนะฮะ ก็เลยไม่อยากกล้าอาจจะอัดอะไรเลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็มานั่งพูดคุยกับเอ่อรถถังคันหนึ่งที่ผมเพิ่งปลดล็อกโดยการใช้เวลาสองเดือนที่หายนี่แหละครับ <laughs> สองเดือนที่หายไปครับคือผมไปนั่งปั่นรถถังคันนี้มาเพื่อประกาศว่าตัวเองได้ถึงสูตรสุดเทียของสายอังกฤษแล้วนะฮะ และเป็นการอาจจะเป็นการอำลาของมันในครั้งสุดท้ายด้วยนะฮะ เพราะว่าผมได้เล่นตัวไอที่ฟรีรีแพร์ไปแล้วนะฮะสิบตาเอาไปเล่นครบหมด ก็มานั่งแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนี่นะฮะว่าประสบการณ์ที่เราหยิบมันมาเล่นสิบตานะฮะ แล้วก็เปิดล็อกของไว้ เยอะเนี่ยเออของของรอบนี้ ก็จะดีไหมอย่างเงี้ย ยังไม่เปิดไอตัวนะเกาะเสริมนะกำลังทำการ อัพเกาะเสริมอยู่ นะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะ ช่วงนั่งเล็บเปลี่ยนข้อมูลครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเจ้า Challenger สอง นะ อ่ะก่อนจะเข้าสู่ช่วงแนะนำพูดคุยแล้วก็เอ่อขอคำแนะนำ ด้วยคอมเมนต์นะฮะ ก็มาทำประวัติของมันสักคร่าวๆเตรียมประวัติไว้คือทั้งวิกิทั้งเต็มหมดแหละ หลายอย่างมากมายนะที่ผมเตรียมไว้ เพื่อมา ช่วงแบ่งช่วงๆไปนะคือช่วงแรกก็เป็นช่วงของประวัติของมันนะฮะว่าทำไมเจ้านี่ถึงเกิดมา หรือทำไมเจ้านี่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะฮะ นั่นแหละฮะ ก็เริ่มจาก <coughs> ชื่อเต็มมันฮะ ในเกมมันเขียนว่าเจ้า Challenger สอง นะครับ แต่ชื่อเต็มมันคือนะฮะ เอฟ วี นะฮะ สี่ศูนย์สามสี่ Challenger สอง นะฮะ เป็นรถถังหลักสัญชาติ อังกฤษนะ หรือสหราชอาณาจักร United Kingdom นะฮะ แต่ถ้าเกิดในเกมเรียกว่า Great Britain นะฮะ Challenger สอง ครับ ก็เป็นรถถังที่ใช้กันถึงปัจจุบันนี้นะ โดยวงเล็บว่าเป็นของอังกฤษและประเทศโอมานที่เขาซื้อมาด้วยนะฮะ Challenger สอง นะฮะ ก็เป็นตัวพัฒนามาจากเจ้า Challenger หนึ่งนะฮะโดยสองรุ่นนี้ ครับ ซึ่งพัฒซึ่งพัฒนาอะไรเยอะไหมก็เออเยอะต่างจาก Challenger นะฮะ Challenger หนึ่ง Mark สามนี้นะ ผมขอเรียก Challenger หนึ่ง Mark สาม นะ เพื่อไม่ให้การสับสนนะ Challenger หนึ่ง Mark สาม ก็หน้าตาก็ทรงนี้นะฮะ Challenger สอง ก็จะหน้าตาทรงนี้นะฮะ ซึ่งที่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนคือป้อม นะครับ ป้อมเปลี่ยนไป นะ แต่ว่าตัวถังผมน่าจะเดาไว้เลยว่า มันคือตัวถังเดียวกันแน่ๆนะ นะครับ แค่เอ่ออาจจะเปลี่ยนตรงรูปลักษณ์ของเครื่องยนต์หรืออะไรก็ไม่ทราบใครรู้ก็แนะนำได้นะ แต่สำหรับผมผมว่ามัน เปลี่ยนมาเยอะเลยล่ะ มันเป็นรถถังที่ดูน่าทันสมัยมาก น่าใช้ในของอังกฤษนะผมเรียกว่าอังกฤษเพราะว่ามันมีไม่กี่ชาติท่านที่ใช้ Challenger นะครับ ผู้ใช้งานหลักนะก็จะเป็น Challenger นะฮะที่ผู้ใช้งานนะ Challenger สอง นะฮะก็จะมีทั้ง British นะฮะหรืออังกฤษโอมานนะฮะแล้วก็ล่าสุดคือยูเครนซึ่งยูเครนนี่คือสงครามปัจจุบันนะเราไม่เราไม่พูดถึงประเทศนั้นนะ โอเคเราพูดถึงสองประเทศรายใหญ่ก็คืออังกฤษแล้วก็โอมานแล้วกัน นะครับ Challenger สอง ครับพัฒนาเพื่อนะฮะแก้ปัญหาจาก Challenger หนึ่งคือเขา คือการยกระดับนะ คือการยกระดับไปสู่รุ่นที่ดีขึ้นนะครับ เพื่อนะฮะ ในการเรียกว่า ให้มันดี ถ้ามันเป็นรถถังที่สมในนามว่ารถถังของ Challenge นะฮะ ผู้ท้าชิงนะฮะ เจ้าเอ่อ Challenger สองนะฮะ ก็ติดปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ เป็นปืนที่น่ารักนะฮะ ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ แอล สามสิบ เอ หนึ่ง นะครับ ปืนนี้พานาก็คือเป็นปืนที่ดีกว่า แอล สิบเอ็ด เอ ห้า ของ Challenger หนึ่ง นะ ปืนนี้อาจจะดีกว่านะครับ ซึ่งผมเรียกว่าดีกว่าเลยนะ อาจจะพูดคอนเซ็ปต์ตรงทางนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยปฏิบัติก่อน Challenger สองครับ แรงเจ็ดนะ เป็นเลเกอร์อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ก็ มากกว่า ไอ สอง คันเนี้ยอยู่ที่เอ่อหนึ่งจุดนะ ก็คือ ประมาณมากกว่าหนึ่งนั่นแหละ นะเดี๋ยวจะเทียบแค่สองคันนี้ก็คือ Challenger หนึ่ง Mark สาม กับ Challenger สอง เนาะ เพราะไอเนี้ย มันก็คือตัวที่ดีกว่านี้ แต่ผมจะเอาตัวที่ดีของ Challenger หนึ่ง มาเทียบกับ Challenger สอง แล้วกัน นะครับ Challenger สอง นะฮะ ก็มีปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ บอกไปแล้วเนาะ มี Smoke Grenade สิบ นะฮะ รุ่นหนึ่งเนี่ยก็จะมี สิบ เท่ากันนะฮะ ก็จะเป็นค่าละห้านะ ยิงออกมาทีละสองนะครับ ก็คือยิงได้ห้าครั้งเลย นะยิงครั้งนึงออกมาสองนะฮะ ปืนรองนะฮะ ก็จะเป็นปืน เจ็ดจุดหกสอง แอล สามเจ็ด เอ สอง นะฮะ ปืนนี้จะอยู่ส่วนไหนนะฮะ ลองทายเอาเรานะ นี่ฮะ อยู่ข้างบนนะครับ นี่ส่วนนี้ นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นัดนะฮะ ส่วนอีกปืนนึงก็คือปืน แอล เก้าสิบสี่ นะฮะ เอ้ย อยู่ตรงส่วนนี้นะฮะ ตรงป้อมนะฮะ แอล เก้าสิบสี่ เอ หนึ่ง นะ กระสุน สี่พัน นัดเลยนะฮะ การหมุนป้อมนะฮะ ก็ ยี่สิบสองจุดสอง วินะฮะ หมุนป้อม มุมกดลบสิบ มุมเงย ยี่สิบ นะครับ อาการ reload อยู่ที่ ห้าจุดแปด วินะครับ Challenger สองฮะ มีเกาะ ที่เราสามารถเห็นในตอนเขาแปะเนาะ ก็คือเกาะด้านหน้าฮะ นะครับ เกาะด้านหน้าตรงส่วนไหนก่อนดี อ้าว ส่วนไหน ส่วนที่หนาที่สุดดีกว่าเนาะ เนี่ยครับ ด้านนี้ห้าสิบ สามสิบ นะครับ เจ็ดสิบ นะครับ สิบห้า สิบห้า นะ ที่จริงอ่ะ มันมีส่วนที่หนาที่สุดอยู่ของอยู่นะ อยู่ตรงแถวข้างในเนี่ยตรงแปดสิบ ก็คือมันคือการบวกต่อไปเรื่อยๆนะ เป็นเกาะที่เรียกว่าเกาะ ที่มันเชื่อมกันนะครับ แต่ที่จริงอ่ะ ข้างในคือเกาะ คอมโพสิตอยู่ข้างในนะ ซึ่งเจ้า Challenger สอง เนี่ย บอกตรงว่าเป็นรถถังที่ผม ไม่เข้าใจนะครับว่า เวลาผมหยิบมาเล่นนะฮะ ไม่มีใครเล่นกับผมเลย เข้าใจไหม มันไม่มีใครหยิบเจ้า Challenger สอง มาเล่นกับผมเลย ตลอด สิบ ตาที่ผ่านมา ผมเลยต้องมาหาสาเหตุว่าทำไมคนเล่นอังกฤษมันน้อยจังเลยใน top tier น้อยมากๆ ถ้าเทียบกับญี่ปุ่น เยอรมัน โซเวียต อเมริกาเนี่ยนะ น้อยมากๆ ซึ่งผมมารู้ครับเหตุผลนะ หนึ่งเลยก็ที่หลายคนน่าจะเดาไม่ผิดครับ นั่นคือเอ่อเจ้า Challenger สองฮะ มันตายง่าย ตายง่ายมาก ถ้าเทียบโดยรวมคือตายง่ายมาก คือในความเป็นจริงมันเป็นรถถังที่ดีนะ แต่พออยู่ในเกมนี้มันเป็นรถถังที่เอ่อจุดอ่อนมันเยอะเกิน เยอะเกินกว่ารถถังคันอื่น ที่คันอื่นเขาอาจจะมีสิ่งที่ดีกว่า เริ่มจากเอ่อเกาะรถถัง Challenger สอง เนี่ย มันก็ถูกพัฒนาจาก Challenger หนึ่ง Mark สาม กับ Mark สอง แหละ มีเกาะนะฮะ แต่เอ่อเกาะของมันไม่ได้ป้องกันมันทุกด้านนะครับ ก็คือมันป้องกันแค่ส่วนที่ผู้พัฒนาเขาบอกว่ามันก็กันไว้แหละครับ หนึ่งเลยครับก็เกาะหน้านะครับ หนามาก เกาะป้อมถือว่าหนานะ ไม่ผมไม่ได้พูดเล่นๆนะ มันทนได้นะ ปืนทุกขนาดปืนร้อยยี่สิบนาโต้บางกระบอกยิงสะเทือนเลยปืนของรัสเซียนี่แทบจะราคาผิวหน้าเกาะแต่ ใช่ครับ ใน War Thunder มันไม่มีใครยิงป้อมหรอกครับ ทุกคนมันรู้อยู่แล้วครับว่าไอ้ Challenger มันป้อมหนา มันเลยยิงไหนแท้ครับตัวถังฮะ เนื่องจากว่าตัวถังของ Challenger แม่งเกาะมันเฉียบเฉียบนะ เกาะมันบางเฉียบเฉียบมากเลย คือผมก็ทำใจแล้วครับว่าเล่นสายของอังกฤษมันต้องเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะครับ เอ่อ จะให้ทุกคนเห็นภาพยังไงดี อันนี้ดีกว่า ให้มาดูของประเทศบางประเทศดีกว่า ดูของอเมริกานะ เอ่อ เอาเจ้า เอ่อ เอบามเนี่ย เนาะ กาเอบามที่ผมมาเจอก็คือเอบาม เอ็น เอ สอง เนาะ อันเนี้ยเรียนเท่ากันในเซตเจ็ดนะ ขอโทษภัยภัยมือลั่นเกือบผิด อ่า เจ้า เอ่อ Challenger นะครับ ไม่ใช่ เอบาม โทษเอาไป เอบามเนี่ย เอสเรเห็นไหม คือมันมีเกาะนะ เนี่ย ถึงมันจะไม่มีด้านข้างนะ แต่ว่าเกาะมันอ่ะ จะโดนเข้าใจเนาะ คือมันยังมีเกาะที่สามารถป้องกันพลขับได้ เกาะที่อยู่ตรงเนี้ย ผมจะพูดแค่เกาะส่วนนี้ ถึงจริงจุดอ่อนก็คือมันถูกยิงจากด้านนี้ได้ เออ ยิงแนวตรงเนี้ยเข้านะครับ อ่า ต่อมาก็มาดูของเยอรมันนี่ คือผมอะเล่นมาสิบตา ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีใครเล่นอังกฤษกับผม ผมว้าวมาก เอ่อ เอาเลเพิร์ดนะ ที่ใกล้เคียงกับเลเพิร์ด สอง เอ ห้า กันนะ สอง เอ สี่ เคยเจอไหมเจอบ่อยแหละ แต่ว่า สอง เอ ห้า จะเจอถี่นะฮะ ตอนเล่น สอง เอ ห้า เห็นไหมเกาะข้างไม่มีนะ คุณจะบอกว่าเกาะข้างไม่มี มันก็จะได้ไม่ได้ แต่ว่าเกาะตัวถังอะ มันคุมหมดนะ เนี่ยดูสิ มันคุมหมด มันทำให้พลขับรู้สึกปลอดภัยอะ เก็ตมา แต่มาดูของอังกฤษสิ คืออังกฤษอะ ผมไม่เข้าใจครับ ว่า ทำไมคุณต้องเหลือให้ครึ่งหนึ่ง อยู่ข้างล่าง ผมเข้าใจแหละว่ามันลบจริงๆเขาอาจจะโผล่มาครึ่งตัวก็ได้ หรือโผล่มาแค่ป้อมก็ได้ แต่ว่าการที่เกาะมันเป็นอย่างเงี้ย ศัตรูมันรู้จุดอ่อนเลยนะ เวลาคนเล่น ก็คือยิงใต้ท้องกับยิงลอดช่องตรงเนี้ย มันทำให้ผมตายเร็วเลยนะ มันตายไวมากนะ ตอนที่ผมอยู่ไปเล่น ด่านเมืองนี่ถือว่าอนาถสำหรับรถถัง Challenger เลยนะ ที่โล่งก็พอๆกัน นะครับ ที่โล่งพอๆกันเลย ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ กระสุนครับ คือกระสุนเป็นสิ่งที่ผมไม่เข้าใจว่า ทำไมอังกฤษถึงชอบใช้กระสุนแบบ ปกติเวลาเราเห็นกระสุนรถถังของแต่ละชาติเขาจะเป็นแบบ หัวกระสุนกับดินขับ หรือไอ้นั่นแหละมันอยู่ด้วยกันเลย เดี๋ยว ไอ้ของอังกฤษยังพอทนอยู่ ไปดูของอา เยอรมันก่อน เยอรมันเอ่อจะ ผมจะเห็นบ่อยสุดก็คือเจ้า เลปเพิร์ดนะ ซึ่งเลปเพิร์ดอะ เอา สอง เอ สี่ด้วยนะ เนี่ย สอง เอ สี่ มันเจอบางตานะ แต่ว่าสอง เอ สี่ ผมชอบอย่างนึงคือการออกแบบ คุณเห็นไหม คือกระสุนมันรวมกัน แล้วเป็น first stage สิบห้า อ่า เรื่องเกาะไม่เท่าไหร่ แต่เรื่องกระสุนเนี่ย มันคือปัญหาของ Challenger ที่ตั้งแต่ชิปเต้นมั้ง อีชิปเต้นมันยังอนาถอยู่เลย แต่พอเป็นเจ้า Challenger อะ หูขี้เลยผมอะนะ เนี่ยชิป เนี่ยเจ้าเอ่ออะไรวะ อ่าเดี๋ยว คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาออกแบบนี้ รู้แหละว่า เดี๋ยวคนจะอธิบายว่าอ๋ออาจจะทำให้เกิดโหลดเร็วไง ใช่ครับ มันช่วยให้โหลดเร็วนะ แต่มันเสี่ยงที่ว่า เขาอะรู้จุดอ่อนเราเยอะเกินไป นะครับ เนี่ยฮะ กระสุนก็คือแยกออกมาเลยเป็น armor อย่างนี้เลย เป็นหัวกระสุนอย่างนี้ แล้วก็เอ่อ ผมจะเรียกว่าดินขับนะชาร์จแล้วกันนะ คือแบบแบบว่า ไม่รู้ว่า ถ้าคุณจะแยกนะ ผมอยากให้มันเอากระสุนไอ้เนี่ย ไปอยู่ในช่องเก็บข้างบนดีกว่า เพราะว่าพอมันอยู่ข้างล่างรถถังเวลาโดนยิง มันก็เตือนอ่ะ คุณเข้าใจไหม แบบขี่อยู่ดีๆขับอยู่ดีๆ โดนยิงเข้าตัวโดนชาร์จระเบิดทั้งคันไปทั้งคันเลย ต่อให้เราพกมาน้อยนะที่จริงมันพกเยอะนะแต่ว่าผมพกน้อยมากเลยคือพกแค่เอ่อ ยี่สิบกว่านัดเองแต่ ใช่ครับ หัวกระสุนนั้นทั้งหมดมันอยู่ในช่องเก็บข้างบน ซึ่งมันปลอดภัยฮะ แต่ไอ้เจ้า charges อะหรือไอ้เจ้าดินขับ มันอยู่ข้างล่าง แล้วถังศัตรูมันก็ยิงปุ๊บอะ มันทะลุแล้วไปโดนจุดที่เรียกว่าอ่าเนี่ยไอ้พวกดินขับเลยเรียกว่าอะไรนะดินไอ้พวกดินปืนเนี่ย ตู้ม ป้อมบิน ผมขนาดคิดว่ารัสเซียยังเป็น auto load ยังอนาอยู่แล้วอังกฤษยัง นั่นอยู่เลย เอ่อที่ บอกตรงๆว่าจะมาบ่นชาวอังกฤษก็ไม่ผิดนะฮะแต่ว่าเขารู้สึกผมผมก็ต้องเข้าใจแล้วว่าผมมีปัญหากับไอ้เจ้านี่จริงๆเล่นมาสิบตาตาทุกตานะไม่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 รอดเลยนะ ที่ตาบอดสุดก็คือการเจอกับฝ่ายเยอรมันที่เยอรมันเขาจะเล่นไอ้พวกเจ้า Leopard และ Leopard มันก็เกรียนทุกคันด้วยนะ Leopard โดยเฉพาะไอ้เจ้า สอง เอ ห้า แล้วก็เออ เนี่ย ขายคันเนี้ยที่ rate ต่ำกว่านะแต่ว่ามันก็ สามารถชนะผมได้ นะครับด้วย กระสุนพวกเนี้ย ดี เอ็ม ยี่สิบสาม เนี่ย ซึ่งผมไม่เข้าใจว่า มันจะ ได้ขนาดไหนคือรถถังบางคันมันอย่างเช่นไอ้ สอง เอส สามแปด ไอ้นี่ก็ยิงผมเข้าเลย นะ คือจุดอ่อนของ Challenger มันเยอะเกินกว่ารถถังคันอื่นตรงที่ว่าเออสมมติถ้ารถถังของคุณแม่งวิ่งอยู่ดีๆแล้วฝ่ายตรงข้ามเห็นโอ้มันคือเป้าดีๆนี่ เขาอาจยิง เข้าข้ามเลย ปักเข้า เนี่ย รถยิงอ่ะ ปั๊บ คือเขาจะไม่พยายามจะฆ่าคนเขาจะยิงไอ้ส่วนที่เรียกว่าดินขับ ไอ้ มาก กูผมเนี่ยบ่นมากทั้งเกมอะตอนที่ผมเล่นคือแม่งป้อมบินทุกเกมเพราะว่าศัตรูมันจะชอบยิงเข้าไปโดนไอ้ชาร์จแล้วก็ไอ้ปัญหาข้างล่างคือใช่ ส่วนเนี้ยมันกว้างไป และแม่งทุกคนชอบยิงเพราะว่ายิงปุ๊บมันวันคิดคิวเลย โป้ง เนี่ยตายแค่สองคนนะ แต่ไปโดนดินขับมันตุ้ม และไอ้เจ้าเอ่ออะไรวะ เอส สอง เนี่ย เจ้า เอส สอง เอส สอง สาม เนี่ยมันก็ ผมก็นั่นแหละว่าเออ หลายคนอาจจะบอกว่า มาคือเรื่องปกติเปล่ายุคหลังๆเลทหลังๆมันจะเป็นเลทที่อนาถ แรกผมก็บอกว่าอนาถมากผมอนาถมากเลยเนี่ยเจ้า เอส สามสามแปด มันจะ ผมไม่ค่อยจะเล่นผมไม่อยากคุยกับมันแล้วผมเกลียดมันมาก เพราะว่าเจ้าเอ่อ เอส สองสามแปด มันจะ บอกตรงนะ ตอนที่มันเจอผมแล้วผมเจอมันอ่ะผมยิงมันนัดเดียวแต่มันได้หลายนัดไงแล้วมันก็ชอบยิงเข้าตรงส่วนนี้บ้างยิง ข้างบ้างพอยิงข้างเท่านั้นแหละผมร้องเลยนะ เพราะเพราะว่าข้างๆมันไม่ป้องกันอะไรได้เลยมันนั่นไหนไหม ยิงเข้าหมดและ ใช่ ผมเป็นคนที่เล่นเร็วต่ำมากดูเดียวผมดิสี่ห้าเองผมอาจจะเล่นไม่เก่งผมอาจจะหลายคนโดนแล้วผมเล่นเก่งเลยและหลายคนเจอคนเล่นเก่งที่เขารู้ว่าเอ้ยคันนี้จุดอ่อนตรงไหนคันนี้มีตรงแบบยิงยังไงให้เข้า เงี้ย คือแบบ อีฟมาก นะ ก็เลยมาทำคลิปนะฮะมาขอคำแนะนำจากพวกคุณนะ จากผู้ดูนี่แหละ นะครับ ว่า จะเล่น Challenger สองเนี่ยคันเนี้ยเล่นยังไงให้มันหนุกนะคือมันหนุกมันหนุกยากมากเลยคันนี้ หนุกยากมาก ถ้าไม่หนุกจริงผมนั่นแหละผมเลยจะบอกว่าอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของสายอังกฤษแล้วมั้งเนี่ยผมเลยพูดตอนช่วงต้นคลิปนะครับ เพราะว่า ทุกเกมอ่ะผมจะเจอหายก็คือดินขับ ไอ้ชาร์จเจ็ดอันนั้น โดนยิงทุกดอก นะครับอ่ะก็ Challenger สองนะฮะถ้าเกิดพูดโดยรวมมันเล่นหนุกนะมัน มันก็ไม่ได้แย่นะแต่คนเล่นแทบไม่มีเลย <laughs> นานๆจะเจอ นานๆจะเห็นแต่เห็นได้แค่แบบหนึ่งคนสองคนเนี่ย แล้วก็รวมถึงผมนะฮะนับผมด้วยอาจจะเป็นสามคนก็ได้สี่ก็ได้ น้อยมากๆจริงๆสำหรับสายอังกฤษอ่ะ ก็เลยอาจจะเข้าใจช่วงหลังอ๋อที่ไม่เล่นเพราะว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่อง ไอ้ที่รถถังอังกฤษแม่งกอรัสเซียบอกว่าที่แม่งบินขับอยู่ข้างล่างโดนยิงทีป้อมบินอ่ะ นะฮะ ก็คราวนี้ก็ขอบคุณมากครับวันนี้ทำคลิปแบบระบายนะขอระบายเจ้านี่หน่อยถึงจะเล่นแค่สิบตาก็จริงนะแต่ความรู้สึกก็คือ นั่นแหละฮะ มันไม่ใช่รถถังที่ผมรักตั้งแต่ ต้องลองเล่นหลายๆตาใช่ไหมถึงจะรักได้ใช่ไหมครับก็ตามนะฮะ เอฟมันตกหนักเลยอะ ก็ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับ